สวัสดีครับ
อ้าววันนี้จะพาพ่อมาทำอะไรอีกลูก
โคนมนมสด
ฮอร์โมนนมสดอ่าจะมีอะไรบ้างลูกไปทำกันเลย
มี
อันนี้อะไร
นมโรงเรียน
อ่านมโรงเรียนกี่กล่องสี่กล่อง
สี่กล่อง
อ่า
มี
บีทาเก้น
บีทาเก้น
อ่าบีทาเก้น
แล้วก็เอ็ม
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาล
อ่า
ผงชูรส
อ่าผงชูรสนะครับอ่านี่แล้วก็มาผสมกัน เราจะใช้นมสี่กล่องนะครับนี่ โอ้โห แล้วก็บีทาเก้นครับ โอ้บีทา เก็บไว้นะครับประมาณสัก เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันก็เราก็จะมาดู นะครับ ก็จะไปพ่นใส่ พืชผักครับส่วนมากของเราจะพ่นใส่ฝรั่งกิมจูนะครับให้เป็นฮอร์โมนนมสดนี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ